ปฏิจจสมุปบาท แห่งการปฏิบัติผิดโดยไตรทวาร ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย กามวิตกเป็นธรรมมีนิทาน ไม่ใช่เป็นธรรมไม่มีนิทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยกามธาตุจึงมีการเกิดขึ้นแห่งกามสัญญา เพราะอาศัยกามสัญญาจึงมีการเกิดขึ้นแห่งกามสังกัปปะ เพราะอาศัยกามสังกัปปะ จึงมีการเกิดขึ้นแห่งกามฉันทะ เพราะอาศัยกามฉันทะ จึงมีการเกิดขึ้นแห่งกามปริลาหะ เพราะอาศัยกามปริลาหะ จึงมีการเกิดขึ้นแห่งกามปริเยสนา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับเมื่อแสวงหาอยู่ซึ่งกาม ย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสาม คือโดยกาย โดยวาจา โดยใจ